ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาอัปเดต IG แล้วค่ะทุกคนเคลียร์รูปแบบนี้และลิซ่าจะไปต่อที่งานหลุยส์วิตตองใช่ไหมคะเพราะว่าล่าสุดค่ะยาย่าอุรัสยาอยู่ที่อาวิยงแล้วแม่ ดังนั้น LALISA ต้องไปใช่ไหมคะคลิปนี้ค่ะพาทุกคนมาหวีดภาพน้องลิซ่ากันนะคะต่อกันเลย moment ที่งาน Bulgari Polychroma ซึ่งน้องลิซ่า present สร้อยคอ Bulgari ใหม่ล่าสุดนะคะ Serpenti Sunbird ก่อนหน้านี้ทาง Bulgari ค่ะก็มาลงรูปภาพเรียบร้อยแล้วถึงคิวลูกสาว LALISA ของเราแล้วล่ะค่ะน้องลิซ่าค่ะมีการเขียนแคปชั่นนะคะว่ารายล้อมด้วยสีสันยามอาทิตย์ตกดินโอ้โหโอ้โหสวยงามมากมายเดี๋ยวเราตามมาหวีดรูปภาพแรกนะคะน้องลิซ่าคือหลังจากแต่งหน้าทำผมใดๆเสร็จนะคะลูกสาวคือสวยมากจริงๆนะคะกับพระอาทิตย์จะตกดินแล้วก็เป็นการถ่ายเข้ากับรุ่นที่น้องลิซ่าใส่บนคอจริงๆเลยนะจ๊ะซึ่งมูลค่าวันนี้ของเราก็มีมากมายหลากหลายค่ะสร้อยคอ Bulgari ล่าสุดนะคะ Sunbird Serpenti Sunbird บนคอนี่ราคา 74,87,000 บาทไทยค่ะอิงข้อมูลจากบ้านลิลลี่โฮมนะคะที่แอดได้มานำเสนอตั้งแต่ช่วงเช้าและก็ขวามือของน้องลิซ่านะคะกำไลข้อมือค่ะเป็นงูตัวเล็กๆข้างขวานี่ 14,406,000 บาทไทย oh my god ต่อมาต่างหูของน้องลิซ่าวันนี้มีมูลค่าตีเป็นเลขกลมๆเลยก็คือ22ล้านบาทค่ะแล้วก็เพชรเม็ดเป้งมากๆนะคะแอดนึกว่าสร้อยคอจะราคาสูงกว่าแหวนค่ะแต่ว่าแหวนของน้องลิซ่านะคะซ้ายมือไม่โตเป้งมากราคา 193,451,000 บาทไทย oh my god มันเป็นคุณค่าที่ LALISA คู่ควรจริงๆค่ะเพราะว่าลูกสาวของเรามีมูลค่ามากกว่านี้อีกนะคะคือต้องใช้คำว่า priceless ค่ะประเมินค่าบ่ได้เลยแม่ภาพต่อมานะคะน้องลิซ่ายืนมุมขวาค่ะมือจับบริเวณประตูแล้วก็ present เพชรเม็ดเป้งเม็ดโตลูกสาวสวยมากชุดก็ทำการบ้านมาดีนะคะสไตลิสต์โดยพี่นันนิดของเราแต่งหน้าโดยแมงค่ะผมโดยจางฮเยยอนนะคะวันนี้พี่อลิสไม่ได้เดินทางมาดูแลด้วยนะจ๊ะแต่ว่าส่ง Visual Director คุณยูจินชเวมาค่ะส่วนด้านหลังนั้นก็ต้องใช้คำว่าผมผีปู่ผีย่าบนโลกนี้นะคะทั่วราชอาณาจักรขนมาให้LALISAหมดเลยแม่แต่ว่าทรงผมนี้แอดว่ามันสามารถเพิ่มความเป็นเจ้าหญิงในตัวของน้องลิซ่าได้อีกพันเท่าทวีคูณเลยเพื่อนๆดู detail สิคะสีเหลืองบางคนไม่เข้าใจ taste แฟชั่นก็แบบอะไรอ่ะสีเหลืองเพื่อนๆดู detail พอถ่ายรูปออกมาแบบนี้ด้านหลังคือสวยมากค่ะมันจะเป็นเหมือนกับวงกลมรายล้อมน้องลิซ่าอยู่นั่นเองนะคะกับเดรสด้านในสีขาวแล้วก็ภาพต่อมาค่ะลูกสาวมีการเอียงซ้ายนิดๆนะคะเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มากมายเลยจ้าแล้วก็เผยให้เห็นโอ้ยเพชรเม็ดเป้งมากแม่ในนิ้วของน้องลิซ่านะคะเลิศจริงแล้วก็มีงูพันล้อมคออุ้ยต่อมาค่ะมีการเผยให้เห็นเพชรเม็ดโตนะคะกำไลข้อมือแล้วก็สร้อยคอ Bulgari ที่น้องลิซ่าใส่ไปวันนี้โดยวันนี้ค่ะนอกจากชุดของน้องลิซ่าที่ทำการบ้านมาดีแล้วใช่ไหมคะเป็นเลมอนขึ้นชื่อของเกาะซิซิลีอิตาลีแต่เพชรเม็ดโตนะคะที่คอหรือว่ามือของน้องลิซ่านี่ก็คือมาจากคอลเลคชัน Polychroma ซึ่ง เขาวางคอนเซปต์มาให้LALISAใส่อันนี้แล้วค่ะแม่เพชรต่างๆมันเป็นสีเหลืองนั่นเองนะดังนั้นจึงไม่แปลกเลยค่ะถ้าจะใส่ชุดเดรสด้านในเนี่ยจะเป็นสีขาวนี่นะคะแล้วก็มีสีเหลืองประดับด้านนอกมันเข้ากับเพชรมากเวอร์ทุกคนแล้วก็ต่อมาค่ะลูกสาวจังหวะพระอาทิตย์จะตกดินนะคะมองซ้ายกับหน้าม้าสวยๆของเต้านิดตุ๊กตาบาร์บี้มากค่ะจริตไหนก็เอาอยู่ต่อมาเอียงขวานิดนึงนะคะหันมายิ้มหวานให้แม่ๆโอ้ยยอมแล้วค่ะหมูยอมแล้วค่ะหมูเพราะว่าสวยมากจริงๆนะคะแล้วก็ต่อมาอ่ะนั่งนิดนึงค่ะนั่งนิดนึง present เครื่องประดับนะคะมองลงไปข้างล่างและน้องลิซ่ายังลงเป็นคลิปค่ะ Oh my god มองเป็นคลิปจริตหันซ้ายมาค่ะทุกคนส่งยิ้มหวานตาเป็นประกายอ๋อผู้กำกับท่านไหนก็ได้ค่ะติดต่อLALISAไปเล่นแบบนางเอกดิสนีย์ทีนะคะรีเมคเวอร์ชั่นแบบคนเล่นประมาณนี้ทุกคนอุ้ยฉันอยากเห็นมากค่ะจะตุยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้คือตุยไปเลยต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็ลงเป็นคลิปอันนี้น่าจะเป็นภาคต่อจากลง TikTok ของบุการีนั่นเองนะคะจังหวะหันซ้ายมาควักอุ้ยจะเป็นลมคิดถึงคลิปมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในงานแอดเดวิดไปแล้วก็คือเขามีการมองน้องลิซ่าตาค้างมากๆเลยค่ะมันเป็นฉะนั้นเลยเพื่อนๆต่อมาค่ะน้องลิซ่ากับวิวก่อนซิซิลีนะคะด้านหลังก็สวยมากวิวก็สวยคนก็สวยหุ่นก็ดีดีนะคะเนี่ยต่อมาค่ะน้องลิซ่ามีการเซลฟี่นะคะผ่านหน้ากระจกค่ะแล้วก็โชว์เพชรเม็ดเป้งขวามือนะคะโอ้เม็ดใหญ่หลายจ้าคุณแม่บอกลิซ่าคือบ่ซื้อทองมาสั้นอุ้ยคุณแม่คะนี่มันเพลงกดทองมหาศาลเลยนะคะแม่และน้องลิซ่าก็ไม่ต้องไปสอบกพนะจ๊ะ <laughs> เพชรเม็ดเดียวลูกสาวก็แบบอยู่ได้ตลอดชีพไปแล้วค่ะต่อมาค่ะขยิบตาขวานิดนึงนะคะอุ้ยสวยมากค่ะทุกคนนี่คือ IG เป็นโพสต์หลักๆลูกสาวมาลงให้แบบปังๆเต็มๆไปเลยจ้ะส่วนทาง IG Story นะคะอันนี้เป็นภาคต่อจากที่น้องลิซ่าไปเยี่ยมคาเฟ่ใช่ไหมคะมาลงน้องลิซ่าลงเป็นภาพขาวดำค่ะต่อจากนี้ที่แอคกล่าวไปหวีดคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าลูกสาวจะมาลงอะไรอีกนะคะแต่ว่าใดๆที่แอคกล่าวไปข้างต้นก็ฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะคะสวยมากทำการบ้านมาดีมากกิริยาเหมือนจบจากโรงเรียนเจ้าหญิงอะค่ะทุกคนแม้ว่าจะเป็นเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นภาพนิ่งก็ดีแต่กิริยาน้องลิซ่าถ่ายทอดออกมาผ่านภาพนี่คือเป็นผู้ดีจบโรงเรียนเจ้าหญิงราชนิกูลมากๆค่ะจริตคือดีดูอินเตอร์สวยเซ็กซี่ขี้เล่นอ๋อมีหมดเลยในตัวLALISAคนนี้ค่ะหาไม่ได้อีกแล้วลิซ่ามีหนึ่งเดียวฝากทุกคนไป engage ที่ IG ของ lalisa_m นะคะที่มียอดผู้ติดตามแล้ว 1.6 ล้าน follower กันเยอะๆนะคะ
And you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope.